รู้ไว้ไม่โง่ EP หกห้า นะครับ กับเซียนรถไถฟอร์ดเก่านอกนะครับ ตระกูล สี่สิบ เกียร์ สิบสอง มันดียังไงนะครับ ถึงเป็นที่นิยมนะครับ ก็คือมันเป็นรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็ดูแลง่ายอะไหล่มันง่ายแล้วก็ซ่อมง่ายนะครับ แต่ณตอนนี้ปัญหาของเราก็คือปัญหารถที่สภาพสวยๆนี่ยากมาก แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง อย่างคันนี้สภาพเดิมมาเนี่ยไม่สวยนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ สภาพภายนอกเนี่ยบุบบุบบี้บี้นะครับ สภาพภายนอกเนี่ยค่อนข้างโทรมเหมือนกันนะครับ แต่ยังดีนะครับคันนี้ได้ยางยางพอได้แล้วครับก็เครื่องเครื่องดีเครื่องดีมากนะครับ แต่คานหน้าเนี่ยก็รั่วซึมนะครับ ก็เช็คตั้งแต่คานหน้า เช็คเกียร์ เช็คท้ายเนี่ยเปลี่ยนเช็ครั่วซึมเนี่ยทำตั้งแต่ทำตั้งแต่คานหน้านะครับ กระบอกเลี้ยวนะครับ ชุดชุดเครื่องก็ทำพวกโอลิงตรงปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์ก็ชุดฝาเกียร์นี่ก็ทำนะครับ ชุดฝาไฮก็เปลี่ยนลูกยางนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยติดฟรีเครื่องไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ขับขับอีกไปสิบกว่าโลนะครับ ลองขับดูวิ่งไปดูสิบกว่าโลให้ร้อนนะครับ แล้วก็ไปลองดันกำแพงดูให้มันเกิดกำลังดูว่ามันคลัตช์มันลื่นไหมนะครับ สองเพลาปลดไหมนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ผม ผมจะรับประกันให้ลูกค้าว่าเครื่องยนต์เสื้อสูบแตกร้าวน้ำเข้าเนี่ยรับประกันให้หกเดือนนะครับ เกียร์หลุดเกียร์เด้งรับประกันให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้เช็คเช็คเยอะเลยครับรถตามสภาพก็จริงแต่เช็คทำไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารถมันใช้งานก็ค่อนข้างเยอะเลยต้องทำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเกียร์สิบสองเนี่ยมันมันมันทำไม่ยากครับทำไม่ยากไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แต่ต้องขยันแกะทำนะครับ เปลี่ยนซีลต่างๆนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้มันมันระบบธรรมดาเป็นคานหน้านิ้วอย่างเงี้ย มันดูแลก็ใช้ง่ายอะไหล่มันถูกครับ ไม่แพงมาก แล้วก็ราคาก็ราคาแข็งราคาไม่ตกนะครับเนี่ยอย่างอย่างเงี้ย ถ้าจะเป็นสเปคเนี้ยเก่านอกก็เจ็ดเจ็ดแสนถึงแปดแสนนะครับเกียร์สิบสองคานหน้านิ้วเจ็ดแปดสี่ศูนย์เนี่ยร้อยสิบแรงม้าเนี่ย เพราะว่าตอนนี้รถตัดอ้อยมันลงลงในไร่ก็ต้องใช้หกสูบเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างบางเจ้าจะไปหาเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เกียร์กลางเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับรถนอกนอกจากเอามาเปลี่ยนเกียร์เอา หรือเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เอส เจ็ดแปดศูนย์ เอส เกียร์กลางเนี่ยราคาก็ไปไปเกินนะครับเก้าแสนล้านหนึ่งแพงเกินไปนะครับ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ดีกว่าเกียร์กลางหน่อยนะครับ ครับ ก็อย่างว่านะครับเกียร์สิบสองมันมันใช้ง่ายอะไรมันยังอะไรง่ายนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนแบบชุดซิงคอเมตเดินหน้าถอยหลังไงชุดหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทตัว shuttle มันนะครับ คือของมันสึกหรอมันก็มีอายุการใช้งานนะครับ ก็ซ่อมตามอายุการใช้งาน แล้วก็เวลาเบื่อจะขายต่อเปลี่ยนรุ่นราคามันก็ไม่ร่วงนะครับ นะครับ แต่ถ้าอย่างบางคนเขามีงบ มีงบเขาชอบรถรุ่นใหม่ๆ ก็ T ที เอส หนึ่งร้อยสิบห้า เอ พวกเกียร์ยี่สิบสี่อย่างนี้ก็น่าเล่นนะครับ T หกศูนย์สามศูนย์อะไรก็ว่าไปที่เป็นเกียร์ยี่สิบสี่ก็พอได้นะครับ แต่เกียร์สิบหกเนี่ยก็ดีนะครับ แต่คนซ่อมยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยยังเน้นไปทางรุ่นพวกนี้มากกว่า พวก สี่สิบ เกียร์สิบสอง หรือ สี่สิบ เกียร์ยี่สิบสี่ เกียร์สิบหกเนี่ยก็อะไหล่ก็พอเยอะนะครับ แต่เกียร์ยี่สิบสี่อะไหล่อะไหล่ยังแพงอยู่เพราะว่ามันไม่มีไม่มีอะไหล่ถอดนะครับ ต้องเป็นอะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะครับ อย่างตัวเนี้ยรถ ที เอส ที เอส ที เอส เกียร์ยี่สิบสี่เนี่ยจะหากล่องนะครับ ไม่มีนะประเทศไทยไม่มีใครรื้อ ที เอส เป็นอะไหล่นะครับ จะหากล่องเกียร์ยี่สิบสี่เนี่ยหาไม่ได้นะครับ ตระกูล สี่สิบ เกียร์ยี่สิบสี่ก็ก็พอมียังพอมีใครรื้อได้บ้างครับ กล่องก็มีครับ ใบหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นก็ว่าไปนะครับ โดยน้อยก็เจ็ดพันแปดพันก็พอมีนะครับ ของถอดนะครับ แล้วของใหม่ก็ตัวเป็นหมื่นนะครับ ครับรถรถที่น่าใช้ไม่น่าใช้คือรถรถที่มันมีอะไหล่ถอดอย่างเงี้ยครับรถที่มีอะไหล่ถอดเนี่ยมันน่าใช้แน่ แต่รถที่ต้องเบิกอะไหล่ใหม่อย่างเดียวเนี่ยเราก็จะตกใจกับค่าอะไหล่หน่อยนะครับ อย่าง ที เอ็ม ที เอ็ม นะครับ ที เอ็ม ที เอ็ม เนี่ยไม่ค่อยมีรถที่รื้อเป็นอะไหล่นะครับ solenoid เสียเซนเซอร์เสียเนี่ยตัวเป็นหมื่นทั้งนั้นนะครับ ก็ตัดสินใจเอานะครับว่าจะเลือกรถแบบไหนนะครับ รถมันมีซ่อมได้หมดนะครับ แต่เรื่องอะไหล่แพงเรื่องคนซ่อมเป็นเท่านั้นเองนะครับ อะไหล่จะแพงไหมคนซ่อมจะหาได้ไหมนะครับ ต้องรอช่างขนานแค่ไหนช่างจะมาทำให้ไหมนะครับ ประเด็นการใช้รถเก่านอกมันมีแค่นี้นะครับ ถามว่ารถซ่อมได้ไหมซ่อมได้ทุกคันครับ แต่จะซ่อมได้เมื่อไหร่อะไหล่จะแพงขนาดไหนครับ ค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับ นะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ